สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่วัดปู่40พี่น้องนะครับสิมาตามตัวเลขแนวทางของแม่ครัวปู่40เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดกับข้าวถวายปู่อยู่นะครับ พี่น้องฉันเพลนะครับ บ่าวเฒ่าก็ไม่มูย่างเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องนะครับผม คุณแม่สวัสดีครับ
FC เพิ่นหมานบ่หวัดดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับว่าจับให้แต่03กับ05เนาะตัวประกบของแม่สินคือ
แม่น
3กับ5ท่านผู้ชมพี่น้อง นี่แหละครับ
ไปคนละทางเลยติ
อืมตะวันรักเข้ามาดิแม่สิน เนาะ
แม่นรักเขาอยู่
รักเขาอยู่ครับท่านผู้ชม
อืม
เป็นยังไงงานบุญยังเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อวานกับงานบุญอยู่บ้าน
ว่าอยู่
<laughs> ว่าแล้ว
ถามผู้ใดนอ
มาหัดวะ
เออ
ว่าจะเพชร เออ
เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่า
ครับ
เอ้าบ่าวเฒ่าบ่มาบ่ว่าบุญบ้านเพิ่นว่าซั่น ได้เว้าอยู่ว่าเอ้าบุญบ้านคือบ่เอิ้นแม่ไปกินข้าวปุ้นนำแม่น้อว่าอยู่
อืม เออ ครับ
ว่ามันท่วมกันพอดีบ่แม่
หาเว้า
โทม
คันว่าโอ้
ก่อนนี้19บ้าน
อ่า
19 20 เนาะ
แม่ทอด 20
อืม
ของพวกหนูทอด 23ทอดมื้อนี้
อ่า
แม่น
ทอดมื้อนี้แม่ว่าจะทอดมื้อนี้ก็เลยมา อ่า
เป็นจั่งใดหมานเบิดซุผู้ซุคนบ่คือจั่งใดคือเสียเบิดซุผู้ซุคนคือกัน
อ่า <laughs>
ฟันดีบ่แม่
โอ้ยฝันก็บ่ดีดอกฝันดีก็บ่ถูกแหมแม่ว่า
เนาะ
แม่เลยบ่อยากฝันซ้ำ
จับคู่เฮานี่เนาะแม่สินเนาะ
แม่น
อืมแต่ว่าตัวเด่นนี่ก็ถือว่าเพิ่นให้เด่นแม่นอยู่เด้ดอลลาร์
บอก
ครับแม่นว่าเด่นเก้าเด่นเก้าก็เด่นศูนย์
คุณแม่เพิ่นดี อ๋อ
เด่นศูนย์อยู่ อืม
ศูนย์กับเขาเนาะ
ศูนย์มา
มันเข้าศูนย์นั่นล่ะ
อืม
ครับ
อืม แต่ว่ามันหั้งจับคู่บ่ได้เรื่องของเรื่องมันนั่นคันมันจับคู่ได้ก็สิไคอยู่
อืม อ่า
ครับ
ก็สิ FC เพิ่นก็สิถูกนำจั่งซี้นะ
อืม
ครับ
เพราะก็เพราะว่าเราสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลไปนำแหน่หั้นนะ
อืม ครับ
แม่ก็ว่าแม่ดวงบ่ดีดอกปีนี้แต่ว่าก็อยาก อั่น อยากให้เพิ่นถูก แม่ก็บ่ถูกดอกเลขน่ะแม่เบิดบุญแล้วแม่ว่า
<laughs> ยังจะมานี่ละงวดนี่ละเอาเป็นยังไง
มีขึ้นมีลงครับคุณแม่
มีตัวมักละบ่
เออมีก็มี ฝาก FC เพิ่นก็มีแต่เลขวิ่งนั่นล่ะ
อ่ะ เด็กวิ่งเนาะ
แม่น
อ่า
ครับ
เลขจับคู่กันแม่ก็บ่อยากจับดอก
เอาเป็นหยังแต่จับให้
เออ
ตัวประกบเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เพิ่นว่าแม่เพิ่นเอาประกบตัวใด
แม่น แม่นค่ะ
อืม
เอา เลขวิ่งนั่นมา6กับ7
มาหกกับเจ็ด
แม่น
ครับ
ครับ อืมเพิ่นได้วิ่งหกกับเจ็ด
ตัวติดนั่น ตัวติดน่ะคือ3กับ0
โอ้สามกับศูนย์
แม่น
เอา
เอาไปใส่กันเบิ่งดูบาดนี้
โอ้วิ่งหกกับเจ็ดท่านผู้ชม
แม่น
ตัว ตัวประกบ
ประกบ 3กับ0
สามกับศูนย์เอาก็จะได้
ครับ 6
60 63
ครับ
70 73เนาะในสิน อืม
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะตัดให้พร้อมเลยแม่นบ่
อ่า
แม่น
ก็คือ เพราะว่า
จับให้พร้อมเลย
แม่เพิ่นให้มาเลขวิ่งดอลลาร์กับตัว
เออ อ๋อ
แม่น
ประกบ
ครับ
กระจับเลยได้สี่คู่เท่านั้น
<chuckles> สี่หัว
เออจับใส่เลย
เอามีตัวกันตัวร่องอีกบ่งวดนี้
เดี๋ยวให้แม่เบิ่งก่อน
อืม
ให้แม่เฮ็ดเบิ่งก่อนห่าให้แม่เฮ็ดถูก
อ่าครับ
ครับ
เออแต่ว่าแม่จับใส่ในใจแม่ก็จับแบบนั้นล่ะ
อืม อ่า โอ
ครับ
้
ระหว่าง3กับ0นี่
อ่า
แต่ว่าแม่ก็มั่นใจ3นั่นล่ะ
มันใจสาม
แม่น
ค่ะ
ตัวประกบศูนย์กับสามครับถ้าวิ่งนี่หกกับเจ็ดเป็นชุดบนล่างเด้อของแม่สินแม่ครัวปู 40
แม่น อืม ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชม นะครับเนาะเดี๋ยวจังบ่เท่าที่เขียนให้ตัวยังไง
ครับ
แม่นค่ะ
อ่าครับ
พอได้ฝาก FC เพิ่นแหน่โอ๊ยแม่ครัวก็บ่มีแนวฝากบ่ช่วงนี้
อืม
<laughs>
<laughs> เอาไอ้แม่กุดบากเพิ่นบอกเพิ่นจะมาบ่งวด
ยังๆๆเพิ่นบ่ทันได้ว่า
เพราะงวดที่แล้วก็ได้คุยกับเพิ่นอยู่ได้คุยกับแม่เพิ่น
บอก
อืม
ตอนเล็กวิ่งเพิ่นแม่นๆเนาะแม่สินเนาะ
อืม
แม่น
งวดที่แล้วเพิ่นให้งวดก่อนเพิ่นให้หาล่างมาหาศูนย์งวดเมื่อกี้เพิ่นฟันเลยแม่กุดบากเพิ่นบอกคุยกับเพิ่นว่าศูนย์ตัวเดียวว่าซั่นรูดศูนย์เลย
อืม
มา06บน
ศูนย์เนาะ
แม่น
อืม จังว่า
เอ้าแล้วรอบนี้เดี๋ยวคันเพิ่นโทรมาหาแม่เดี๋ยวแม่สิเว้าสู่ฟังดอก
นะครับเนาะ จัง นะครับเนาะเพิ่นจะมาบ่งวดนี้เพิ่นจะ
ครับผม
ก็บ่ทัน
มาวัดบ่เพิ่นว่าบ่
ได้คุยกันแหม
อืม
เพิ่นก็อั่นโทรมาเล่นนำอยู่แต่ว่าบ่ทันได้คุยว่าสิมาหาปู่
อืม ครับ
เออ
อืม
บ่ทันได้คุยเรื่องนี้นะ
อืม
เดี๋ยวถ้าคุยเรื่องนี้คันเพิ่นว่ามาเออคันฝากอั่นบ่าวเฒ่าแหน่เด้อเลขข้อยมาตัวนั้นตัวนี้เพิ่นสิเว้าสู่ฟังดอก
ไอ้มื้อนั้นแม่เพิ่นก็โทรมาหาอยู่เดะแม่
ครับ
บ่
เออแม่กุดบักแม่ผู้ไอ้ผู้นั้นเพิ่นโทรหาผมอยู่เพิ่นว่าเออแม่อกนั่นล่ะโทรคุยกับผมว่าบ่าวเฒ่า
บ่ อืมแม่อกแม่อก อืม
ไอ้รูดศูนย์เลยว่าซั่นเพิ่นว่าแม่มักแฮงว่าซั่นศูนย์นี่ว่าซั่นแต่ว่าอืม
แม่น
เพิ่นว่า
นั่นล่ะเอาไปจับคู่เบิ่งห่า FC เพิ่นมีเลขเออเลขเพิ่นบ่มาดอกตัวนี้เราตัวนี้ใส่หาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม อืม เนาะ ครับจังว่า
ผม
แม่น
เอามาเปรียบเทียบต่อของแม่สิน
แม่น
แม่สินคือวิ่ง วิ่งหกกับเจ็ดครับเด่นหกกับเจ็ดตัวประกบ สามกับศูนย์เอ้าเดี๋ยวว่าเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับผม
ซิมเบิ่งน้อยน้อยเราก็บ่ต้องซิมหลายเพราะว่าเลขแม่ครัวช่วงนี้จับคู่บ่ได้เลย
ครับ <chuckles>
แต่แม่ครัวก็บ่ถูก
แจ้งบ่
แจ้งอยู่
แจ้งจุดสะท้อน
มันแดดเดะ
แดด
ตอนบ่ นี่ละเป็นหยัง <coughs> คือมันคือแดดแต่
เขียนบนนี้ก็ได้จ้ะ นะครับผม
อ๋อที่จะมาสัมภาษณ์
<chuckles> ถามคุณแม่อีกทีหนึ่งสิ
เอาครับบ่าวเฒ่าเขียนตัวง่ายๆให้ครับท่านผู้ชมพี่น้อง1พย65นะครับ แม่ครัว ปู่40ครับผม วิ่ง 6กับ7ครับผมนะครับเนาะ ตัวประกบ3กับ0ครับผม นะครับเนาะ63 63 60ครับ73 70
บ่าวเฒ่าสิตัดให้อยู่บ่
ครับ นี่แหละครับ4คู่บนล่าง
บ่
นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวจะไปถามแม่สินเพิ่นว่า แม่สินเพิ่นเด่นตัวใด เนาะครับเนาะ เด่นตัวใดก็ครับ
เด่นสามซั่นค่ะ
เด่น3
ครับเด่น
ตัวประกบเน้นที่ 3 ครับ
ครับก็มี 63กับ73เนาะ
แมนครับตัวเน้นนี่ครับแม่สินว่า63 73เน้น2คู่
6กับ7บ่มานำกันบ่แม่
จักแล้วล่ะ ทุกเที่ยมันก็มาอยู่เดะห่าลางเที่ย
ค่ะบ่จับไว้บ่ค่ะ
ครับ
แล้วแต่บ่าวสิจับใส่
อืมค่ะ
ครับผม กระจังเนาะแม่สินเนาะเพื่อมี ตัวกันตัวร่องหรือตัวเด่นมาตัวใดอีกเนาะแม่สินเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม ครับของแม่ครัวปู่40นะครับเนาะกับบ้าวเทาบ่ได้เอาของงวดที่แล้วให้เบิ่งเพราะว่า มาตัววิ่งนะครับผมแม่สินเพิ่นให้วิ่ง9กับ0มาตัววิ่ง0ครับงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นจับคู่ให้03 05ครับจับคู่หลุดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับจับคู่หลุดอยู่ของแม่สินแต่ว่าตัวเด่นเพิ่น มาอยู่ครับ นะครับเนาะ
ตัวนี้ไปคักครับ
<laughs> เอาได้หวานยังแม่หวานมั่นบ่ หวานมั่นนะครับเนาะ ครับ
แคปหน้าจอนะครับผมตามที่คุณแม่เพิ่นได้เว้าในคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นให้เลขวิ่งมา6กับ7นะครับตัวประกบมี3กับ0ประกบกันได้นะครับก็มี6 3 7 3 6 0 7 0พี่น้องนะครับพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ